ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ วันนี้ วันพุธโอ้ยหยุดพักผ่อน นอนกันให้สบายฝนฟ้าตก เมื่อคืนฝนตกพรำๆอากาศเขาก็ดีเหมือนกันนะ เจ้าพระคุณเอ้ยนะ ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆนะอย่างเขาเดือนหก ฝนก็ตก พรำๆอะไรเงี้ยนะ เขาจะร้องแบบนั้นนะเพลง ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการนี้เถิดสาธุเนี่ยว่ากันไป นะ จะไปยากอะไรนะ สาธุแล้วก็แล้วกัน แฟนๆเรียกร้องแหมอยากจะชมพระ ลงรักปิดทอง จะไปยากอะไร นะครับ พรสงค์เจิด มีทั้งทองแดงรักชาติทองเหลือง ทองดำสีดำก็มีไม่ต้องมีทองก็มีโอ้ยเดี๋ยวจัดให้ชมกันเต็ม ความตั้งใจเลยนะครับวันนี้พรสงค์ วันนี้ ชมครับพี่ครับเพื่อนครับเออ นะ สวยงามดีนะครับ ดูแบบของของของพรสงฆ์นะ เออ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ขอบคุณท่านมากนะครับที่มีน้ำจิตมีน้ำใจไมตรีนะครับ วันนี้ก็ ชมองค์แรกนะครับสีสันนะ วันนะเขาก็เข้าท่าดี พิมพ์นี้รู้สึกว่าลงไปแล้วก็มีคนบูชาไปแล้วนะ องค์นี้องค์ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เส้นวาสนาขึ้นตึมสวยงามดี ข้างหลังก็ดูงดงาม วันนี้ไม่มีแสงแดดไม่มีก้อนเมฆนะ นะครับ ผ่านไป องค์แรกผ่านไปเดี๋ยวดูองค์ที่สองโอ้โหองค์ที่สองนี่ก็ โอ้โหงดงาม ครับ นะลงรักสีแดงนะก็เรียกรักชาติ สีแดงลงรักปิดทอง หน้าตาเขาก็ดีนะฮะ พรสงฆ์ก็มีให้ชมอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านขอบคุณที่มีน้ำใจ เออ นกเริ่มมาแล้ว ฝนตกนกก็เริ่มมาแกกแกกแกกเสียงก็แจ๊กแจ๊กแจ๊กนะ ไม่ธรรมดาเอาเอาว่ากันไปนะครับ นี่ก็ ช่วงนี้อยู่ในช่วงเข้าพรรษา ฤดูกาลนะพระ ก็ ยังจำพรรษาอยู่นะ เห็นแล้วก็ เราก็ไม่ได้ไปไหน นู่นแหละจะช่วงนู่นแหละนะ จะทอดกฐินกันนู่นแหละครับก็คงจะมากันแล้วนะ จะได้มีการทอดกฐิน สามัคคี นะยินดีปีดากัน อ้าวชมกันไปเรื่อยๆ ฮะเหนื่อยก็ไม่ต้องหยุดเปิดเลื่อนผ่านไปพระปิดทองทั้งหมดนะครับวันนี้ เสนอให้ชมตาม สวยงามนะ ตำรวจมาไหมว้าวว้าวว้าวไปอีกแล้วนะครับ ไม่ได้คุยเรื่องของใครนะครับคุยแต่เรื่องของพรสงฆ์ ชวนชมพระอย่างเดียวอ้าวนะครับ องค์ที่สามสามสามผ่านไปนะ แต่ยังไม่ผ่านที่เออ สวยงามลงรักปิดทองนะครับ วันนี้มีแต่พระลงรักปิดทองนะครับ อ้าวนะ สวยดีนะครับเออใครชอบก็ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกไม่ยากเลย เขาลงไว้ทำไมอะรักปิดทองเขาลงรักษาเนื้อพระ พระบางทีคนเก่าๆเนี่ยเขา หรือว่าช่างเขาเนี่ยลงไว้เพื่อ ปิด ไม่ให้ผงพิเศษผงที่อยู่ในพระเนี่ยหลุดเออ ผงพุทธคุณมาก่อนก็ผสมใส่กันมาแล้วเนี่ย สังเกตดูถ้าลงถ้าสวยทุกองค์เนี่ยนะ บางคนเขาก็มา ขูดเอาลักออก แล้วก็ดูสวยงามเอาโค้งนี้หลังกระดาษด้วยนะ ถามผู้รู้เขานะคนตัวเก่าตัวเก่า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด อ้าว อ้าวลงแดงสีแดงโผล่มาอีกองค์แล้วมายังไงไม่รู้เนี่ย <laughs> องค์นี้โหสวยจริงๆผงพุทธคุณขึ้น รักกีล่อนเลยนะเจ้าพระคุณเนอะนะเนี่ย อยากจะชมกันก็แล้วจะต้องจัดกันละนะให้ชมกันตาม ความถูกใจห้าองค์ห้านาทีองค์ละหนึ่งนาทีอ้าวเนี่ยอ้าวเนี่ยครับ เออ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ครับเนี่ย พรสงฆ์ก็ว่าไปตามเรื่องของพรสงฆ์ ชวนคุณทำบุญใส่บาตรอ่านะ ไปผ่านไปสีแดงแดง อ้าวดูสีดำดำมั่งนี่อ้าวนี่ไข่นกกระทามาอีกแล้วจะเตรียมน้ำมันไว้ทอดไข่ไม่เอานะ สีนี้หายาก ก็เรียกว่ารัก ดำเนี่ยสีน้ำตาล ผสมอยู่ในพระพิมพ์พระประธานใหญ่นะ วัดระฆังโคสิตาราม ชุด ช่างสวยงามนะครับชมกันนะ ข้างหลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เนี่ยนะถูกใจก็ ต้องบอกว่า อ้าวให้ชมปกโพสักองค์เขาบอกเอาพิมพ์ปกโพพิมพ์แปลกๆเนี่ยลงรักปิดทองนะ โพพิเศษด้วย โพแปดโพเก้าโอ้โห เนี่ย สวยงามดีนะครับ มีให้ชม <laughs> เดี๋ยวจะว่าแหม มีแต่พระพระปิดทองมีเยอะนะนี่ให้ชมกันนะ อารมณ์ดี เมื่อวานถ่ายหลายองค์บอกถ่ายหลายองค์ก็เอาใหม่หยุดไปหลายวันก็ต้องถ่าย นะครับองค์รักปิดทอง องค์ที่เจ็ด องค์ที่แปดเอาเดี๋ยวดูองค์ที่แปด นี่รักแดงเนี่ยบานเลยนะผสมให้นะ เออ มีทุกอย่างแหละครับ ท่านทักมาผมก็รีบเก็บไว้ให้ท่านเลย กลัวจะลืมของใครแต่ของใครนะ แบ่งปันไปทุกที่ นะแบ่งให้กับทุกคน ครับเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละครับเรา เพื่อนฝูงเรานะครับพี่ครับน้องครับ จัดให้นะตาม อ้าวเมื่อกี้ตรงอะไรพิมพ์เอาเมื่อกี้พิมพ์ปกโพไปแล้วเดี๋ยวให้พิมพ์ อ่าพิมพ์พระประธานนี้พระพิมพ์พระประธานใหญ่เออใหญ่เออพิมพ์เส้นได้มันเดี๋ยวขึ้นมาเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์เจดีดีกว่านะพิมพ์เจดีให้ชม เนี่ยก็มีอย่างเงี้ยนะครับพระพรสงฆ์ จัดหนักจัดเต็มเขาเรียกว่าเต็มคาราเบลเนี่ยเต็มเต็มที่ภาษาวัยรุ่น พี่พรสงฆ์วัยรุ่น เอ๊ะไปเต็มคาราเบลตรงไหนวะเนี่ย ก็เต็มที่ไงนะ สวยงามดีนะครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับ เนี่ยพยายามจัดของที่ดี ให้พี่ๆเพื่อนๆก็ได้ชมอ้าวพิมพ์ พิมพ์อะไรพิมพ์เจดี อ่าพิมพ์เจดีโอ้โหนี่ เกตบัวตูมอ่าพิมพ์เจดีนะ สวยงามนะ ต้องมีให้ครบเซตเขาอ่าพิมพ์เจดีไม่ใช่บางพรมในวัดระฆังเดี๋ยวดูมีพิมพ์อะไร พิมพ์เจดีก็ต้องมีพิมพ์ เกตบัวตูมเดี๋ยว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 พิมพ์ใหญ่ ใส่สักองค์ก่อน ฐานแซมก็มีอ้าวนะครับ เนี่ยถูกใจก็ต้องว่ากันแล้วนะ จัดให้ทุกคนนะครับนี่ เดี๋ยวเจ้าว่าแหมลำเอียง ให้แต่คนโน้นให้แต่คนนี้ ไม่มีคำว่าลำเอียงกับผู้ใด จัดให้ด้วยความ นะยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ชอบ กับพรสงฆ์นะ พระแบบนี้สวยอย่างนี้นะ เออ รักสีแดงพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่อ้าว หมับเข้ามาแล้วโอ้โห เอานะครับเนี่ยนะดูกันไปนะครับ เออ สีแดงอีกแล้วรักแดงอีกแล้วจำคุณเลยนะ โอ้โห อ้าวเดี๋ยวให้พิมพ์ อะไร ฐานแซมดิ เดี๋ยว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  กี่องค์ก็เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว เจ็ด แปดเก้าองค์แล้วอ้าวอ้าวอ้าว เนี่ยนะครับชมกัน สวยงามดีนะครับ เก่าแบบธรรมชาติเนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็นแล้วก็ต้อง ดูกันไปเถอะครับ พระสงฆ์ไม่หวงใครนะครับ อ่า ตึงจาตั้งจิตตั้งใจ ใส่ กันให้ดูกันสวยๆอ้าวนี่ แกงเป็นกับประดุจงาช้างทุกองค์เนี่ย เก๊กเลยพระนี่เนื้อหนุ่ม ถูกใจก็ทักทายศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นี่นะครับ วันนี้ชมจะลงรักปิดทองนะ ทั้งลงรักแดงทั้งลงรักดำทั้งลงรักปิดทอง แหม ช่างสรรหามานะพ่อนะ ไม่ได้หาแล้วครับเขามีอยู่แล้วเก็บไว้ต้องหลายสิบปีแล้ว แล้วก็หยิบมาให้ชมกัน อ้าว เนี่ย พูดเรื่องชาวบ้านมาเขาจะโกรธเอา ร้องเพลงมาเขาจะว่าร้องไม่เพราะอีก เขาจะติดเดือไว้เนี่ย โอ้เจ้าช่อนกยุง เนี่ย แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง โอ้เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง ขยับลูกคอยังไม่ดีเท่าไหร่ องค์นี้ทำไมลื่นเลยเนี่ยฮะ เอา ดูสิเอา แสดงว่า เนื้อดี นะสวย ฐานแซม ลงรักแดงด้วยอ้าวว่าไปนะ เนี่ยนะ ของดีมีให้ชมนะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ มี พิมพ์ฐานแซมไม่ค่อยมีนะพระ ฐานแซมแต่ก็มีลงรักปิดทองนี่ก็รักล่องชาติเขาเรียกว่าลงปิดทักลงรักปิดทองร่องชาติ ร่องชาติก็หมายความว่าสีแดงเอา ข้างหลังไม่ต้องดู เอาเนี่ย นะครับเนี่ยอ้าว มาอีกแล้วอันนี้ไม่ใช่ไข่นกกระทานะไข่นกกระทานะเขาลายอันนี้ก็ลงรัก สีรักดำเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วเก่านะครับอืม เนี่ยนะครับชมกันไปนะครับ จะมีอะไรล่ะครับ สวยงาม จัดให้ชมตามท้องเรื่องเนี่ย เนี่ย ชมพระธรรมดาก็จะเบื่อกันใช่นะเออชมอย่างนี้กันมั่งนะจะได้ไม่เบื่อเออ <laughs> นะครับ เออ อ้าวนะครับนี่ ข้างหลังด้วยข้างๆไม่ได้ดูแล้วครับมันถ่ายไม่เป็นนะ ขอโทษขออภัยครับ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ ขอบคุณท่านอาจารย์เทนะผู้ใหญ่ใจดี ดั้งเดิมเคารพบูชาด้วยความศรัทธาอย่างสูงอ้าว ขอบคุณพี่สมนึก ผู้ใหญ่ใจบุญ นะต้นแบบนะ เอฟ ซี คนสำคัญ ขอบคุณพี่เสน่ห์ แล้วก็พี่มานะโอ้โหพี่มานะนี่พี่มานะนี่ยังไม่ได้ได้พระไอ้นี่เลยนะเนี่ยพระ พระพระสีสีเนี่ยยังไม่ได้เลยนะเขาเรียกว่าพระลงรักลงชาติลงรักปิดทอง พี่บวร บวรก็ยังไม่ได้ นะ พี่สมนึกก็ก็พอได้ไปเยอะแล้วอ้าวผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน ขอบคุณด้วยน้ำใจไมตรีขออนุญาตออกชื่อด้วยนะ อืม ท่านเอา อะไรเนี่ยพิมพ์เจดีอีกแล้วเมื่อกี้พิมพ์อะไรเอาพิมพ์เจดีพิมพ์เจดี อ่ะเอานี่เกตบัวตูมเกตบัวตูมโอ้โห สวยงามจริงๆนะดูท่านดูให้ดีนะ เอผมดูพระปิดปกโพตรงไหนเมื่อกี้ลงลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ ปกโพงดงาม โรงรักมีทองทั้งหมดแล้วครับ อืม ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหก ใครจะเอาไป ชอบยังไงก็ทักทายมา ไม่สงวนลิขสิทธิ์ยินดีมอบให้ทุกคนนะ ไม่แพงนะครับองค์หนึ่งก็หลายตังค์หน่อย ลงรักปิดทอง นะ ได้ไปแล้วก็หนึ่งอย่างว่าเลยนะนะ ค่าอาหารสุนัขจรจัดโอ้โหตอนนี้ มีคนไม่ได้โทรมาหลายวันแล้วนะ ขาด รายได้เอาไม่เป็นไรนะครับ สองสร้างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดบางหลวงหัวป่ารังนี่ผมมอบตังค์จะไปมอบให้มอบไปก้อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมอบอีก นะทีละสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งให้สมเด็จพุทธจารย์โตสร้าง หน้าตักกว้างสิบเจ็ดเมตรโอ้องค์นี้ลงรักปิดทองนะพิมพ์วัดระฆังใหญ่ สูง ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าเมตร นะ เก่ามากนะพระทุกองค์สวยงาม ลงรักปิดทองมา ชมกัน แล้วก็อะไร อ้าวพิมพ์ฐานแซมอีกองค์หนึ่ง เมื่อกี้ลองชาติ อันนี้ไม่ลองชาติ ธรรมดาเลยนะครับทองคำ สวย สวยงามแบบนี้แหละครับพระเออ ปิดทองก็ต้องสวยนะ หอระฆังหอกองหอระฆังสร้างแล้วหอกองกำลังสร้างกุฏิอีกสี่สิบแปดห้อง โบสถ์ฟางสิบสองเมตรยาวสิบห้าเมตร ผมจะไปช่วยวัดนะแล้วยังสร้างสะพานด้วยนะ ครับ เออ อ้าวอ้าวอ้าวจะเอาองค์ไหนลงมาดี องค์นี้จะดีไหมเออโอ้เดี๋ยวองค์นี้ดีกว่า เพื่อนๆชอบทักชอบพัดแบบนี้สวยงดงาม นะครับ ชมนะครับสวยงาม ตะการตา ด้านหน้าเวทีนะความงาม นะครับวันนี้เดี๋ยวติดปิดท้ายด้วยองค์เนื้อสีแดงเท่าไหร่แล้ว กี่องค์แล้ว อ่า อ่านะครับ แม่ มีเยอะนะวันนี้ก็ลงปิดทองให้ชมอย่างเดียวนะครับ อ้าว บึ๊บเอา เอา ไม่ค่อยได้เห็นเห็นกันนะพระแบบนี้นะ สวยงาม <laughs> นะ ตะการตาหน้าหน้าเวที สู่สายตาพี่น้องชาว เพื่อนๆทุกคนนะครับเออเนี่ย เนี่ยความงดงาม บ่งบอกแห่งคนเก่าเขาลงไว้นะทองในโอ้โหปังนะครับพระลงรักปิดทอง เนี่ยนะ ครับอ้าวกี่องค์แล้ว เอาดูเรื่องเนื้อแดงๆที่สักองค์นะองค์นี้ยังไม่เคยมีใครได้เห็นนะลงรักปิดทองลงฉาก สมเด็จพระระฆังพิมพ์นิยมเลยนะครับ อ้าวองค์สุดท้ายอ้าววันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความบุญมาตรปรารถนาไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใครให้ร่ำให้รวยนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นเราน้ำใจอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระพ่อพระแม่ อย่าลืมคนที่ให้ความรักเรานะให้เงินทองเราใช้อย่าลืมคนที่นะครับมีน้ำใจต่อเรานะครับอย่าลืม เราเป็นผู้ความกตัญญูกตเวทีดูแลช่วยเหลือนะคนใกล้ชิดคนข้างบ้าน คนที่ อยู่ใกล้ๆเรา นะครับรับรองนะท่าน จะมีแต่ความสุขนะช่วยเหลือกันทุกทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไม่มีอะไรไปได้แล้วครับอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้พรสงค์ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมพระของพรสงค์นะครับ อย่าลืมใส่บาตรด้วยข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยวันพระก็ลองไปฟังเทศดูนะตามวัดวารามเขาเทศกันดีๆทั้งนั้นนะ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ก็จะทำให้เรา มีความสุขนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะ องค์สุดท้ายวันนี้องค์สำหรับวันนี้นะ โอ้โห ขอทุกท่านเดี๋ยวดูองค์ไหนดีวะ สุดท้ายมีหลาย เอ้าองค์นี้ก็ไม่สวยอ่าเดี๋ยวองค์นี้ดีกว่า ถูกตาต้องใจดิ อ้าวองค์นี้ดีกว่าสวย วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวยเป็นที่รักของ ทุกๆคนเลยนะครับโชคดีร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ